พอช่างเขาประเมินออกมาเนี่ยนะค่าซ่อมเกือบแสนน้องบอกว่าพี่จอนว่าไงผมว่างั้นนะคือสู้ตายนะคันนี้ให้มันใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุด ครับจากช่องเสี่ย John เก้าสิบ นะก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรานะผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่ง subscribe เท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะทีมเชียงรายยูไนเต็ดเป็นทีมฟุตบอลชั้นนำของประเทศแล้วก็ร้านกริดกลาชเพื่อนๆคนไหนที่นึกถึงล้อแท้มือสองจากญี่ปุ่นยางช่วงล่างครบวงจรนะติดต่อร้านนี้ได้เลยนะโฆษณาอีกครั้งนะกลุ่ม Facebook พวกเรามีแล้วนะตามรูปกดเข้ากลุ่มนะ แล้วก็ Facebook Page ของเรามีแล้วนะครับกดติดตามได้เลยแล้วก็ Instagram ของพวกเรามีแล้วนะครับก็กดติดตามเพื่ออัปเดตสต็อกรถยนต์ในคลิปนี้นะจะเป็นรายการส่งมอบความสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งคันนี้จะเป็นรถฝากขายของเพื่อนๆสมาชิกของเรา นะที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้มันคือ BMW Series สาม โฉม e สามสิบ จะเป็นตัว สามหนึ่งหก ไอ นะเป็นปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะซึ่ง e สามสิบ เราเคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะเพื่อนๆก็เข้าไปศึกษาให้เรียบร้อยก่อนนะครับรถมันน่าเล่นหรือเปล่าการขับขี่เป็นยังไงอันนี้เราไม่พูดซ้ำแล้วนะที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับมันคือ Series สาม e สามสิบ ตัว สามหนึ่งหก นะครับจะเป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งตรงนี้ผมขอบอกเลยนะรถเนี่ยตอนนี้สภาพเต็มร้อยผมให้เก้าสิบ นะครับแต่บอกเลยว่าคนขายเนี่ยเจ้าของเนี่ยนะเขาซ่อมถึงใจถึงแล้วเดี๋ยวมันเป็นยังไงเรามาดูรายละเอียดกันความพิเศษของ Series สาม e สามสิบ ที่ข้างหน้าตรงนี้มีอะไรบ้าง อันหนึ่งเนี่ยมันรถค่อนข้างเดิมจัดคลีนจัดนะครับก็สภาพถือว่ายังสวยอยู่นะแล้วก็สองเนี่ยผ่านการส่งซ่อม คิว ซี ตามมาตรฐานช่องเราเรียบร้อยและข้อสามนี่สำคัญมากนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความพิเศษแล้วกันนะ คนฝากขายเนี่ยใจถึงนะครับบอกให้ทำอะไรทำหมดนะเพราะฉะนั้นรถคันนี้ระบบต่างๆของเขาเนี่ยจึงมีความสดใหม่สูงมากคันนี้หมดค่าปั้นค่าบูรณะให้ได้มาตรฐานเราเนี่ยนะประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับอันนี้ก็ไฟหน้านะอันนี้จะเป็นไฟลูกแก้วแล้วนะครับยี่ห้อ Bosch จากเยอรมันซึ่งอันนี้จะไม่ใช่ไฟยิ้มเพื่อนๆลองดูดีเห็นไหมไฟท้ายสามชั้นนะที่เป็นล็อตแรกๆนะมันจะไม่มีตัวยิ้มด้านล่างคันนี้สีรอบคันเนี่ยผมตีประมาณ แปดสิบห้าจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามสไตล์รถใช้งานนะแต่โดยภาพรวมเนี่ยสียังถือว่าสดใหม่ยังสวยอยู่แล้วก็ตัวกันชนนะครับลักษณะนี้นะเขาเรียกว่ากันชนใหญ่นะครับบางคนเขาเรียก Big Bumper นะซึ่งก็จะเป็นชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานด้านข้างของคันนี้นะครับอันนี้ก็จะมาเป็นทรงเดิมนะโช้คเดิมสปริงเดิมลักษณะนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบสิบสี่เขาเรียกว่าล้อฝาเบียร์จะมาเป็นยางขนาด หนึ่งแปดห้า หกห้าหนึ่งสี่ นะซึ่งตรงสเปคโรงงานเป๊ะๆจะต้องเป็น หนึ่งเก้าห้า หกห้าหนึ่งสี่ นะครับแต่ว่าในประเทศไทยมันหายากมากนะเขาใช้ หนึ่งแปดห้า เพียงเล็กน้อยไม่มีผลที่เกี่ยวกับช่วงล่างของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานช่องเรา อันนี้เพื่อนๆก็ต้องตั้งใจฟังนิดนึงนะรายละเอียดมันเยอะนะครับผมอาจจะพูดกลับไปกลับมาอย่าว่ากันอันแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับระบบเบรกนะครับทำใหม่แทบจะหมดเลยนะมีอะไรบ้างลูกสูบเบรก นะครับเปลี่ยนใหม่นะน้ำมันเบรกไล่ใหม่หมด ผ้าดำเบรกหลังมันก็คือผ้าเบรกนั่นแหละนะแต่ว่ามันใช้กับตัวดำเบรกนะซ่อมดิสเบรกหน้าตัวปั๊มเบรกสายอ่อนเบรกนะจานเบรกคู่หน้าเปลี่ยนใหม่ แล้วก็รวมถึงลูกปืนล้อด้วยนะครับลูกปืนล้อหน้าลูกปืนล้อหลังนะเปลี่ยนใหม่หมดเลยเปลี่ยนโช้คคู่หน้าใหม่นะครับแล้วก็ยางกันฝุ่นโช้คนะเปลี่ยนใหม่ยางฟองน้ำโช้คหน้าแล้วก็ตัว rack นะครับมีเปลี่ยนยางกันฝุ่น rack นะแล้วก็ยางหุ้มเพลาขับนะครับทั้งสี่ตัวเปลี่ยนใหม่ยอยเพลากลางนะครับคันนี้ที่ความเร็วสูงมีอาการสั่นค่อนข้างแรงนะจัดการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วกากบาทเพลากลางนะอันนี้จัดการเปลี่ยนตุ๊กตาเพลากลางตัดต่อ คือเป็นการเกือบเกือบ overhaul เพลากลางทั้งเส้นเลยนะครับซึ่งตอนนี้นิ่งมากๆแล้วเพื่อนๆก็ไปดูรายละเอียดเองนะตามบิลเท่าที่ผมถ่ายรูปไปเลยนะครับรายการของเขาค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ช่วงล่างของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยสดใหม่แล้วส่วนรายการอื่นๆที่เราไม่ได้พูดถึงนะก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนี่ยเราก็มาดูประตูทั้งสี่บานนะครับก็ถือว่าน่ารักนะเรียบร้อยนะ ยางขอบนอก นะครับเนี่ยยางขอบในนะยังสวยอยู่นะพวกพรมเดิมๆเห็นไหมเนี่ยลักษณะนี้ นะครับยังอยู่ครบหายากนะสภาพนี้ นะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะยางขอบนอกขอบใน นะครับแต่เนี่ยตรงนี้อาจจะมีขาดนิดนึง ตามอายุนะแต่เพื่อนๆคนไหนที่ซีเรียสเอาไปเปลี่ยนแต่ผมแนะนำว่า ลองใช้ดูก่อนนะครับถ้าเกิด เสียงลมไม่ได้เข้านะไม่ได้ซึมเนี่ยก็สามารถใช้ต่อได้อีกยาวๆเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องของคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยตัวสามหนึ่งหก มันจะมาเป็นเครื่องยนต์รหัส เอ็ม สี่สิบ นะขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรให้ไม้ที่หนึ่งร้อยสองตัว จะจับกับเกียร์ธรรมดาห้า speed คันนี้ที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ของคันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับอันแรกเลยก็จะเป็นตัวแอร์นะคันนี้จัดการเปลี่ยนสายพานแอร์ใหม่สายพานไดชาร์จเปลี่ยนใหม่นะครับสายพาน timing ตัวลูกรอกเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็หม้อน้ำนะครับอันนี้สภาพไม่ค่อยดีแล้วนะอันนี้จัดการเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ให้นะเพื่อนๆใช้ต่อได้ยาวๆนะแล้วก็ตัวไดชาร์จเนี่ยมันจะมีตัวบูชขาไดชาร์จเปลี่ยนนิดหน่อยน้ำมันเครื่องไล่ใหม่หมดนะครับแล้วก็ตัวไส้กรองนะ วาล์วน้ำนะครับประเก็นฐานกรองน้ำมันเครื่องนะนี่จัดการเปลี่ยนด้วย แล้วก็จะมีอาการรั่วซึมเล็กน้อยที่บริเวณท้ายเกียร์นะครับก็จัดการซีลเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่เกี่ยวกับเกียร์ก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับเปลี่ยนบูชคันเกียร์อะไรเงี้ยนะให้มันแน่นขึ้นอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันเนี่ยนะคันนี้นะครับห้องเครื่องตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยค่อนข้างเรียบร้อยแล้ว นะเนี่ยพวกกระปุกน้ำมันเบรกนะน้ำมันคลัตช์ นะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะเบิกใหม่เลย นะครับเครื่องตอนนี้แห้งแล้วไม่มีซึมละ Airflow คันนี้ยังดีอยู่นะโดยรวมนะครับเครื่อง เอ็ม สี่สิบ หนึ่งจุดหก ลิตรคันนี้นะต้องใช้คำว่าทั้งห้องเครื่องเลย นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ผ่านมาตรฐานช่องเราแล้วแต่จะมีหนึ่งตำหนิที่ยังไม่ได้แก้ไขนะเพื่อนๆก็ตั้งใจฟังนิดนึง ก็คือตัว rack พวงมาลัย นะอันนี้ไม่ได้แก้ให้คือมันจะเริ่มพวงมาลัยหลวมแล้วค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นไฟท้ายสามชั้นล็อตแรกนะครับยังไม่มีระบบพวงมาลัย power เพื่อนๆตั้งใจฟัง คราวนี้พอมันหลวมเนี่ย มันก็มีแนวทางแก้ก็คือต้องเปลี่ยน rack แต่คราวนี้ rack เดิมตรงรุ่นแบบไม่มี power เนี่ยบอกเลยว่าราคาแพง นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเลยเว้นไว้ให้เจ้าของใหม่ไปตัดสินใจเองว่าคุณจะหา rack แบบไม่มี power ตรงรุ่นมาใส่หรือ คุณจะอัปเกรดให้เป็นพวงมาลัย power เลยนะคุณก็ไปเดินระบบใหม่ใส่กระปุก power น้ำมัน power แล้วก็เปลี่ยน rack แบบมี power ไปเลย นะอันนี้เว้นให้เจ้าของใหม่ไปตัดสินใจเองเราไม่ได้ทำก็เพื่อให้ราคามันถูกลงด้วยนะนี่ช่องเราขายความตรงนะเราแจ้งตรงๆมีอะไรเราบอกหมด อย่างด้านท้ายของคันนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่ารักนะเนี่ยตัวกันชนเดิมๆนะครับสามหนึ่งหกจะว่าไปสามหนึ่งหกเนี่ย เออมันก็หายากแล้วนะส่วนใหญ่ที่เห็นในท้องตลาดจะเป็นสามหนึ่งแปดกันนะครับแล้วก็ตัวฝาท้าย นะอันนี้ จะมีการเปลี่ยนยางฝาท้ายนะเบิกใหม่นะครับเจ้าของคนฝากขายเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะไฟหน้านี้ถือว่ายังสวยอยู่นะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยอาการคลาสสิกของเขานะซีลไฟท้ายมันจะชอบรั่วซึมนะมันทำให้น้ำเข้าอันนี้จัดการซีลใหม่เรียบร้อยแล้วตัวถาดเครื่องมือ เดิมๆจากโรงงานนะครับตัวถาดยังอยู่แต่ว่าตัวเครื่องมือไม่เหลือแล้ว นะครับเพื่อนๆที่ซีเรียสนะนะถ้าอยากมีเอาไว้อวดเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อใส่กันเอาเองนะครับชุดหนึ่งประมาณ สองสาม พันมาครบทุกตัวเลย แล้วก็ห้องสัมภาระของคันนี้ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะครับพรมผ้าสักหลาดต่างๆเนี่ยนะ ตามแผงพวกนี้นะครับอยู่ครบหมดเลยเนี่ยพวกยางอะไหล่นะอะไรต่างๆก็อยู่ครบ นะครับคันนี้ body ค่อนข้างน่ารักเดิมๆ ภายในของคันนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะเนี่ยตัวพวงมาลัย แต่พวงมาลัยนี้มันเรียบๆอย่างนี้แล้วนะน่าจะผ่านการจับการอะไรมานะครับตามอายุนะพวงมาลัยเดิมๆตัวคอนโซลเอออันนี้แปลกดีนะครับแทบจะไม่มีรอยร้าวแทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลย นะแล้วก็หัวเกียร์ถุงเกียร์นะครับอยู่ในสภาพเรียบร้อยน่ารัก เครื่องเสียงทำมาแล้ว นะครับแล้วก็นาฬิกายังใช้งานได้จริงอยู่นะคันนี้เรือนไมล์เข้าใจว่าใช้งานได้ทุกจุดนะครับดีมากๆเลย นี้เก๊ะเป็นยังไงบ้าง มีฝืดๆนิดนึง ไม่รู้ติดอะไรเออผมก็ไม่กล้าทำแรงนะ เดี๋ยวมันหักสภาพเบาะคันนี้ถือว่ากลางๆค่อนไปทางสวย นะครับเป็นเบาะหนังรูอ่ะนะ อี สามสิบ ไฟท้ายสามชั้นล้อแรกๆนะครับเข้าใจว่ามันจะเป็นเบาะเหมือนกับตัวไฟท้ายสองชั้นเลยนะเบาะมันจะเป็นหนังรูซึ่งผมรู้สึกว่าผิวสัมผัสมันจะหนากว่านุ่มนวลกว่า นะครับแล้วก็คันนี้จะมาเป็นกระจกมือหมุนทั้งสี่บาน ดีมากๆเลยนะจุดขายคันนี้นะครับมันก็หมดปัญหาเรื่องมอเตอร์เสีย น่ารำคาญมากเลย อี สามสิบ เนี่ยพวกกระจกไฟฟ้านะแต่มันจะชอบแบบใช้ไม่ได้ตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างนี้นะแต่คันนี้มือหมุนใช้งานตลอดชีพ ตรงนี้ช่องใส่เทปเดิมๆเก่าแล้วนะครับเดิมจากโรงงานสี่สิบปี เพื่อนๆจะหามือสองมาใส่ก็ได้นะครับหรือจะเอาออกไปเลยแล้วเปลี่ยนเป็นที่วางของเนี่ยก็มีประโยชน์ดีเหมือนกัน นะคันนี้เบาะ ยังล็อกได้ปกติอยู่นะครับปรับได้ปกติเลยแต่ว่าตัวโช้คเบาะเนี่ย ส่วนใหญ่เสียกันหมดแล้วนะเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนโช้คเบาะก็ได้นะครับตัวหนึ่งเล่นกันไม่แพงแต่มันใช้หลายตัว แต่สำหรับผมแล้วอะสาระคือถ้ามันยังสามารถล็อกได้ลักษณะเนี้ยถือว่าโอเคมากแล้ว ผู้โดยสารด้านหลังของคันนี้นะครับก็ถือว่ากลางๆนะค่อนไปทาง เรียบร้อยนะครับโอเคอยู่ นะตัวเบาะนุ่มมากนะพวกเบาะหนังรูเนี่ยผมชอบมากเลย ไม่รู้ผมรู้คิดเองหรือเปล่านะครับแต่หนังมันหนากว่าแล้วก็นุ่มกว่าตัวเบาะหนังเรียบ นะครับแล้วก็เนี่ยกระจกมือหมุนนะครับใช้งานได้ดีแล้วก็เนี่ยแต่ว่าห้องไฟห้องโดยสารนะเพื่อนๆไปเปลี่ยนหลอดกันเอาเองนะครับนี้ไม่กี่สิบบาทอะไร โดยรวมถือว่า เกินค่าเฉลี่ยแล้วกันนะคือผม ไม่ได้ถึงขนาดบอกว่าคันนี้สวยมากอะไรเอาเป็นว่าเพื่อนๆเอาไปเก็บความสวยงามต่ออีกไม่เยอะนะครับพอได้อยู่ อ่ามาดูการขับขี่คันนี้นะคันนี้สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับรถทำมาสมบูรณ์ละ ตอนนี้แอร์หนาวมากนะครับมาวันแรกจำได้ว่าแอร์มีแต่ลมนะตอนนี้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ อันนี้สำหรับตัวสามหนึ่งหกที่จริงเราเคยทำรีวิวตัวสามหนึ่งหกแล้วนะ อี สามสิบ อะนะผมก็ขอสรุปอย่างสั้นเลยเนี่ยพวงมาลัยหนักชิบหายเลยคือมันเป็นตัวแบบไม่มีพวงมาลัย power นะครับ ก็ผมเคย ทำรีวิวสั้นๆแล้วนะสามหนึ่งหกเนี่ยไม่ขี้เหร่นะมันไม่แย่เรื่องอัตราเร่งกำลังเครื่องเขาอะเพราะมันมีการทดเฟืองท้ายมานะเฟืองท้ายลูกมันจะใหญ่กว่าตัวสามหนึ่งแปดมันทำให้ต้นเนี่ยมันก็มีความจี๊ดจ๊าดขึ้นนะครับมันก็มาช่วยตรงนี้แต่ปลายมันจะค่อนข้างเหี่ยวนะก็ต้องแจ้งเพื่อนตรงๆนะครับสามหนึ่งหกเนี่ยจึงเหมาะกับเป็นรถที่ ในยุคปัจจุบันนะเอาไว้ขับเล่นขับสวยงามนะครับขับ performance ก็ได้เข้าโค้งอะไรก็สนุกตามสไตล์ BMW นะแต่ว่าตีนปลายมันจะเหี่ยวนิดนึงแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นสายซิ่งสายแรงๆเนี่ยคุณก็ไปหาสามหนึ่งแปดเลยจะดีกว่า ตัว อัตราสิ้นเปลืองนะครับเราก็เคยจับดูแล้วนะสำหรับสามหนึ่งหกเกียร์ธรรมดาเนี่ยแต่อันนี้เราจับที่ความเร็วเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะไม่ได้เหยียบหนึ่งร้อยสิบเหมือนมาตรฐานคันอื่นๆนะครับที่ความเร็วเก้าสิบมัดโดยสารสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะ เปิดแอร์ขีดเดียวเนี่ยมันทำได้ สิบสามจุดเก้า โลลิตร เอ๊ะหรือเปล่าไม่แน่ใจเพื่อนลองไปดูในรีวิวคันทองอ่ะนะผมจำไม่ได้ละตัวเลขนะครับก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ แต่ย้ำว่าที่ความเร็วเก้าสิบนะครับถ้าวิ่งหนึ่งร้อยสิบเหมือนคันอื่นๆเนี่ยตัวเลขอาจจะด้อยกว่านี้หน่อย สำหรับสามหนึ่งหกคันนี้ นะนอกจากตัวรถที่ค่อนข้างเดิมน่ารักแล้วก็ทำสมบูรณ์แล้วเนี่ย นะผมอยากจะ คือไม่ได้ขายรถอย่างเดียวนะอยากจะขายเจ้าของด้วยนะครับเจ้าของเนี่ยก็ยังเป็นเด็กนักศึกษาอยู่เลยนะ อยากจะขายรถผ่านช่องของเรามาก นะครับเราก็บอกว่า หัวใจสำคัญเนี่ยคือไปทำรถให้มันเรียบร้อยให้มันสมบูรณ์ นะพอช่างเขาประเมินออกมาเนี่ยนะค่าซ่อมเกือบแสนนะครับก็ตามบิลเท่าที่เห็นเลยนะรายละเอียดเยอะมากอันนี้เท่าที่หาเจอนะยังมีอีกหลายๆส่วนนะครับที่ ซื้อของเข้ามาแล้วมันไม่มีบิลให้ นะครับคันนี้หมดไปค่อนข้างเยอะน้องบอกว่าพี่จอนว่าไงผมว่างั้นนะคือสู้ตายนะครับคันนี้ให้มันใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุด นะครับเพื่อให้ เพื่อเพื่อนๆที่ได้คันนี้ไปเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างคุ้มนะสำหรับผมนะอันนี้ผมเคยพูดในหลายๆคลิป นะครับแล้วก็สายตรง อี สามสิบ คนที่เล่น อี สามสิบ มานานจะรู้ดี อี สามสิบ เนี่ย พยายามซื้อคันที่จบที่สุด นะครับสมบูรณ์ที่สุดนะราคาเนี่ยเป็นเรื่องรองนะหลายๆคนนะครับไปเน้นราคาถูกเนี่ยแล้วเป็นยังไงสุดท้ายมันไปไม่ไหวรถพื้นฐานไม่ดีมันปั้นไม่ขึ้น นะหมดไปเท่าไหร่ก็ไม่จบนะครับสุดท้ายก็ล้มโปรเจกต์ยอมแพ้กัน แล้วก็มาบอกว่า อี สามสิบ เป็นรถปราบเซียน สรุปนะครับ BMW Series สาม อี สามสิบ ตัว สามหนึ่งหก ไอ ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะก็ผ่านมาตรฐานของช่องเราเรียบร้อยแล้วซึ่งความพิเศษของคันนี้ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะได้ความสดใหม่ทั้งระบบนะหลายๆระบบเลยนะครับ เอาไปใช้ต่อเนี่ยก็ไม่ต้องปวดหัวนะก็จะมีตำหนิหลักๆแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆก็เอาไปตัดสินใจเองว่าจะทำยังไงต่อนะก็คือตัว rack พวงมาลัยของเขาสำหรับ BMW Series สาม สามหนึ่งหก ไอ e สามสิบ ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ นะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยเอาไปเลยแสนหกเก้านะซึ่งคันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจในคุณภาพแน่นอนนะครับรถดีเจ้าของใจถึงซ่อมถึงเพื่อนๆเอาไปทำต่ออีกแค่นิดเดียวนะคุ้มค่าหรือไม่ก็ลองพิจารณาดู